อิมาสมิงพระพุทธคุณนังอิมาสมิงพระธรรมเมตังอิมาสมิงพระสังฆานังทุกขโลขพยังวิวันชัยเยสัพพะทุกสัพพะโศกสัพพะโลกสัพพะภัยสัพพะขอสเนียจันไลวิวันชัยเย รักขันตูสุรักขันตูว่าแล้วได้เอาใส่เมื่อวานวานไปหอบรอบบ้านคุณคำหักษาลูกข้าให้อย่ามาภายลูกหลานบริวารสิ่งของ ให้อยู่ดี คันมีล้น